ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ คนชอบเครื่องเสียงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เอาดอก 6.5 นิ้ว phase plug นะครับ มารีวิวเสียงให้ฟังกันนะครับ เป็นดอก phase plug แบรนด์ Soundwave นะครับ ตัวนี้ ผมได้มาคู่หนึ่งนะครับ อยู่คู่ละ 2,000 กว่าบาทนะครับ สั่งมานะครับในแอปนะครับ คู่นี้นะครับ phase plug นะครับ เสียงดีเสียงใสครับผม เป็นดอก phase plug 6.5 นิ้วนะครับ ถ้าเทียบกับ phase plug ตัว 8 นิ้วแล้ว ของอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ผมว่าตัวนี้ดังดีกว่านะครับ เพราะว่าราคามันก็ต่างกันเยอะนะครับ ตัว phase plug แบรนด์8 นิ้วตัวนั้นนะครับ เป็นแบรนด์ของ Forza นะครับ ตัวนั้นได้มาราคาประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ 1,500ประมาณ 1,400 1,500ครับรวมส่ง ตัวนี้ phase plug 6.5 นิ้วตัวนี้ผมก็ได้มาราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเสียงดีนะครับตัวนี้ ลองฟังเทียบกันดูนะครับ กับ phase plug 8 นิ้วของแบรนด์ Forza นะครับ ดอกตู้ sub ก็เป็น12 นิ้วตู้เปิดนะครับแม่เหล็ก180นะครับ ของอูดบูดเบียดสั่งซื้อกันได้นะครับ มาดูเครื่องปรุงกันนะครับผม power ที่ผมใช้ก็ตัวนี้ครับผม DZ 3,000 วัตต์นะครับ ไม่เห็นนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็ Class AB นะครับ ตัวนี้กาเทียนะครับ เป็น Class AB 4 Channel นะครับ มีฟิวด้วยนะครับ 2 ตัว แล้วก็ปีแบนวอดก้านะครับ ตัวนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ ประมาณ 1,400 1,500นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับลืมนะครับบลูทูธไฮไฟนะครับ ตัวนี้สเตอริโอนะครับ เสียงโคตรดีเลยนะครับผม โคตรดีโคตรใสนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับบลูทูธตัวเดิมที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้กินขาดนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ X 500นะครับ X 500ไปลองค้นหาไปลองในแอปดูนะครับเผื่อเจอนะครับ X 500นะครับ เสียงดีเสียงใสครับผม โอเคนะครับใส่ฟิวส์เหมือนเดิมนะครับ แบตก็ 80 แอมป์นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวนี้ แบตมาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เปิดผ่านบลูทูธนะครับผม มาลองฟังแนวหมอลำนะครับ แนวหมอลำแสดงดนตรีสดนะครับผม เปิดผ่านบลูทูธนะครับ นี่นะครับ
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่ ยังจำได้ไหมแฟนและที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดสะเนาให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพันยาลูกติด น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทักที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้องคนร้ายกว่าคนนา เล ขอเสียงผู้บ่าวบอละมือที่ยังบ่ทันได้มีเมียเนี่ยจ้า เชื่อ ปีกลายไอ้เคยเสือปีกลายไอ้เคยเสือกับผ้าถุงฝากกับตังตองแถมกระป๋องซีใจดอกไม้ปีหน้ายังเที่ยวงานซื้อลูกจัดให้น้องกินไหลหน่วยซื้อบอกว่าให้น้องกินไหลเพิ่มซื้อกับวงให้ไปตั้งนักแองแล้วซับตาแพงก็แค่น้องก็แค่ น้องเอละเด นี่ละเขาพรรษาโดนหลายก็ได้เรื่องเพลงจอย เกี่ยวพระดอรอแฟนค่ะฝากเป็นผลงานก่อนลองก่อนลำในช่วงนี้เชิญพี่น้องย้อนฟังซอยกันกันแล้วกันนะคะ ความรักเราของเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นเขาเบาสุขเรื่องสีทองอายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือน12ลมลังคอยจ้องมองทาง ให้เขาคงเห็นมีแฟนสุขสมท่ามกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อฟางอยากรู้ใจคนเสียจังเป็นอย่างบ่จำส ญา ว่าสิมาแต่งละคือบ่มาเนาะ200,000เด้อ200,000เชื่อ สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สาบานคำหวานจะจอยลงปล่อยขึ้นน้ำขอแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิอวยคืนน้องมายืนส้มซอแก้วขาดอรอไอ้กับคงแก้วขาหงไอ้ก็ยังบอกคงลงใจอยู่บนได้ ขึ้นไปหอดคำคนเลือเขาเคี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองเรืองเรืองราลอยหน้าลอยตาของสาวเที่ยวป่าทุกที อายคงลืมเสียนอสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอืนคงแก้วผ้าดอร้อยพาใจกับพื้นคงแก้วผ้าดอร้อยพาใจกับพื้นคงมีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้นักคอยปันจออย่าตัวให้นักคอยปันจออย่าพาดอร้อยบิดมีไอ้มองเขาเที่ยวมานักจีอย่าผู้ว่าให้กบเกี่ยวเขาไปนับก็ไล่ออกตาบ่อยบักฮาบักฮาบักฮาบ่อยบักฮาบักฮาบักฮาบ่อยบักฮาก็บ่สมเข็ดแหงลมไฟสีแสงอยู่ใส่ดอ ลืมเฮืองขาดอ แล้วบ่ คือเป็นสีหนาวหนาว เอาฟอนเด้อสองสาวฟอนเด้อ แก้วรักสองเราใบเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ ที่ทุบมันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วทิม แท้ เก็บไว้ในใจจำได้เสมอรักมากนะแต่มีคนแย่ง น้องยังเสียดายคิดหอดอายแท้
ดอกเด้งนิดเดียวนะครับผม แต่ว่าเสียงเบสมาเต็มครับ
เป็นยามแลงยามฟ้า
ดอกกระดิดนิดเดียวนะครับ
สีครามก็ยิ่งเป็นยามหัวใจอ่อนแอ
เสียงเบสมาเต็มเลย
เพราะหักไอหลายยอมหลีก ทางให้ หักล้นใจยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเคยเขานั่ง อยากเห็นอายอยากสิเว้าให้ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตา คอยเป็นเพื่อนใจ รักสลายใครดังกับแก้วแตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตาย ต้องนั่งใจหาย ตามือมองฟ้า เชื่อเชื่อ เพราะหักไอหลายยอมหลีกทางให้ หักล้นใจ ยอมเป็นผู้แพ้ ใจอ่อนแอข้างเคยเขานั่ง อยากเห็นอายอยากสิเว้าให้ฟัง แต่ก็หมดหวังเพราะอายบ่ได้มา มีเพียงน้ำตา คอยเป็นเพื่อนใจ รักสลายใครดังกับแก้ว แตกไปแล้วเชื่อมกันบ่ได้ เหลือเพียงสิ่งดีอายอยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตาย ต้องนั่งใจหาย ตามือมองฟ้า
โอเคนะครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับ
เชื่อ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 